ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบ VIP สุดพิเศษ อย่าลืม แอดไลน์ @lnw888 คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็นำไฮไลท์คู่บอลนะครับที่เข้าสูตรของ VIP เทพวิเคราะห์ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ จะมีคู่ไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับซานโดเรียนะครับเจอกับอตาลันตานะครับ คู่นี้นะครับสกอร์อยู่ที่ 0-1 อตาลันตานำไปได้ครับผม โดยอตาลันตานะครับยิงเข้าประตูไปในนาทีที่ 40 ครับผม คู่ที่ 2 นะครับ PSV นะครับเจอกับอายักครับผม คู่นี้นะครับสกอร์อยู่ที่ 1-0 PSV นำสกอร์ไปได้ครับผม โดยลูกเข้าประตูนะครับไปในนาทีที่ 39 ครับ คู่ที่ 3 นะครับสตอมกราสเจอกับ RB ซันบวกนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 2-0 สตอมกราสนำประตูไปได้ครับผม โดยลูกแรกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 9 ครับผม ลูกที่ 2 นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 22 ครับ คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่ 4 FC เลวีนะครับเจอกับดีนาโมเคียฟครับ โดยสกอร์อยู่ที่ 0-2 ครับดีนาโมเคียฟนะครับนำประตูไปได้ โดยลูกแรกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 1 ครับผม ลูกที่ 2 นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 36 ครับ ช่วงนี้นะครับเทพวิเคราะห์เราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับ เพียงท่านสมัครตอนนี้นะครับจาก 899 บาทนะครับเหลือเพียง 499 บาทเท่านั้นครับ ท่านก็จะได้คู่บอลสุดพิเศษจาก VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยนะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยครับที่ Line @lnw888 ยังมีคู่บอลดีๆเด็ดๆอีกเพียบเลยครับ